ผ่านได้ผ่านหาครับพื้นที่มีแล้วพื้นที่เปิดให้แล้วไปได้ได้ขวาของวรชิตฉลับหน่อย
ชนะ มาแล้วครับ โอ้โหต้องอย่างนี้ครับนาที 44 ครับ ว่าบอลอัดต้องขอมีฉลับมีโชคมาหน่อย
สรายุทธมาอยู่ขวา
ครับ
ให้อานนท์คือสรายุทธฝากสุขสันต์ครับเห็นขวาแล้วไหลเชื่อมมาที่สุขสันต์มุ่งปัง ต้องอย่างนี้ครับต้องอย่างนี้โอ้โห
นาที 57 ครับเราหนีเป็น 2-0 ครับโอ้โห
ดูสองคนอย่างนี้อีกสักหนึ่งประตูโดยฤทธิเดชโอ้โห สุดยอด
นิ่มๆครับ
โอ้โห
ว่าขอให้เข้าซ้ายเลยครับนาที 69 ครับฤทธิเดชเป็นสวัสดิ์ครับ
ลงพื้นเข้าเหลี่ยมนี้ครับมาดูปิดเกมสวยๆของทางกัปตันทีมมีตัวซ้ำช้าไปหน่อยวรชิตยังได้อยู่วรชิตได้ซ้ายของวรชิตนี่
4-0
สัญญาณมา ถ้าทำได้ก็จะเท่ากับมาเลเซียเลยนะครับ
ครับ
5-0 เท่ามาเลเซีย ดูอานนท์ ถึงว่าทำไมถึงได้เป็นมือหนึ่ง
ครับโอ้โห ว่าตามแผนการที่ซ้อมมาครับ 5-0 ครับโดยจุดโทษของอานนท์อมรเลิศศักดิ์
ครับ สรรเสริญให้อาครับมาถึงอานนท์
โอ้โห
6-0
ครึ่งโหลครับ
เท่าบรูไนเลยครับ
เท่าบรูไนครับ โอ้โหเท่าบรูไนครับ
ครับ
โอ้โห
เราเอาชนะได้เอกฉันท์ครับ
ครับก็ เอาชนะเวียดนามได้6-0 นะครับวรชิตยิง2อานนท์2ฤทธิเดช1สุขสันต์อีก1ครับเราเป็นแชมป์ในรายการชิงแชมป์อาเซียนรุ่นไม่เกิน19 ปีครับ
ครับ น่าติดตามว่าโค้ชจุนจะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวครับน้ำตาลความสำเร็จ
โยนซะหน่อยโยนซะหน่อย
<laughs> คือต้องดูว่าโค้ชจุนจะเพิ่มใครมามากแค่ไหนด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะ 18 ปีนักเรียนไทยที่ไปมองโกเลียก็มีหลายคนที่อยู่ในข่ายอายุยังไม่เกิน
ครับ
นะครับ
ช่วงนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมทาง True for You นะครับ ก็ไล่เลียงมาเรื่อยๆนะครับ 12 การรินถาวรศักดิ์นะครับก็บทบาทในมิดฟิลด์เกมรับ เป็นตำแหน่งเดียวกับสรรเสริญ
ครับ ต้องมาคนมาสรรเสริญมาด้วย ครับ กัปตันที่กำลังกัปตันทีมมอบให้กับ
ครับ กัปตันและรองกัปตันครับกัปตันชู
ครับ เนี่ยครับ ต่อเป็นทางการครับ ว่าเราคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองอย่างสวยหรู
ครับ นี่คือภาพบรรยากาศความสำเร็จและความชื่นมื่นครับของเจ้าหนูนักเตะไทยใน ชุดนี้ครับ ไทยแลนด์ของเรายิ่งใหญ่บุกเข้าไปลุยเข้าไปคว้าใจให้มันมาคงนี่คือเสียงคำดัง